มาเด้อจ้ามากินกับนางน้อยบ้านสวนค่ะ ได้แล้ว สวัสดีจ้าเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องนางน้อยบ้านสวนพาเพื่อนๆมาหากินก๋วยเตี๋ยวนะจ้าอยู่ร้านรักคันนานะจ้ากาญจนบุรี หลังวัดถ้ำเสือนะจ้า นางน้อยบ้านสวนสิพาเพื่อนๆมาหากินก๋วยเตี๋ยวจ้า อันดับแรกเขาต้องมาทาย เจ้าควายเผือกก่อนจ้านี่เด้ โอ้ยแต่หักนะจ๊ะ ร้านลัคนานะคะ นางน้อยบ้านสวนสิพาเพื่อนๆไปชมด้านในเนาะค่ะแล้วก็พาไปย่างเบิ้งไอ้หมองปลาเขาปลาน้ำค่ะ แล้วก็สิสั่งก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะนี่ราคาบรรยากาศนะจ๊ะ กรุณาใส่แมสนะคะนี่ ถอดเกิบนะจ๊ะถอดเกิบ
บะหมี่ต้มยำพิเศษ
บรรยากาศจ้า นางน้อยบ้านสวนพาเพื่อนๆมาชมวิวค่ะ บรรยากาศ นางน้อยบ้านสวนมาสัมผัส ธรรมชาติแบบใกล้ชิดค่ะเพื่อนๆ พามาเบิง เจ้า ควายสีดำนะจ๊ะเมื่อกี้ไอเป็นควายเผือกแล้วค่ะ งามบ่ค่ะเพื่อนๆ สวยงามจริงเลย ร้านรักคันนาเนาะค่ะกาญจนบุรีเนาะค่ะหลังวัดถ้ำเสือจ้า นี่ค่ะบรรยากาศอู้เขาคืองามแต่ค่ะ เขางามงามเขาเจ้าเนาะค่ะเป็นห่วงเขาเจ้า เมื่อนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวกาญจนบุรีค่ะมาได้สองมื้อแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆก่อนหน้านี้ก็มีไก่อบฟางเนาะค่ะ ไก่อบฟางแล้วก็ไปเบิ่งไอ้อันนี้ วัดถ้ำแก้วนะจ๊ะ เล็กหน่อยบ้านสวนผ้ายางไปทางพูนกันจ้ะ ไปเถียงหน้าหน่อยก็นะคะ มาตอนนี้งามค่ะเขากำลังออกร่วงเนาะค่ะเดี๋ยวสักพักก็จะเป็นทุ่งสีทองแล้วก็เพิ่นก็สิเกี่ยวพอเกี่ยวก็สิแต่ต่อฟางนะจ๊ะก็สิบ่ปานใดแต่ช่วงนี้งามค่ะเพื่อนๆช่วงนี้เขากำลังงามนะจ๊ะ นวดเถียงหน้าหน่อย เถียงนาน้อยกลอยใจสร้างก๋วยเตี๋ยวไว้แล้วค่ะเดี๋ยวจังยางกลับไปกินนะจ๊ะ น้อยบ้านสวนพาเพื่อนๆมาเซลฟี่ก่อนดีกว่า พามาเบิ่งบรรยากาศ ข้างบนนั่นก็เป็นวัดถ้ำเสือด้วยจ้ะ แต่นางน้อยบ้านสวนบ่ได้ขึ้นไปหรอกค่ะเพราะว่า สิไปราชบุรีต่อนะจ๊ะ เขากำลังงาม มีหอดเถียงหน้าหน่อยจ้ะ มากับนางน้อยบ้านสวนนี้ ต้องย่างผ้าขึ้นเถียงหน้ากันจ้ะ งามนะจ้ะ มือนี้บ่มีแดดเลยค่ะเพื่อน เป็นเมฆครึมๆคือจังฝนสิตกแต่ว่าบ่ตกจ้ะอากาศแบบนี้เย็นสบายเลยเนาะค่ะนางน้อยกับป๋าตีนมาเลยจ้ะเขาจะเอาให้ถอดเกิบเนาะ กรุณาถอดรองเท้าโอ้ยผู้ใดใส่เขามาเนาะ <laughs> ถอดไว้ตหนาลานพุ่นนะคะ อุ้ยข้างบนนี่งามจ้า มันเลิศจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆ มากับนางน้อยบ้านสวนนี่บ่พลาดหรอกค่ะช็อตสวยๆ น้อยบ้านสวน พาเพื่อนๆมานี่เนาะค่ะ มาหาเอามุมงามๆ มื้อนี้พามาท่องเที่ยวโดยเฉพาะค่ะ เห็นวัดเห็นวิววัดถ้ำเสือด้วยเนาะ พูดนะคะหมองนั่งกินก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ อ่าส่วนด้านพุ่นนะจ๊ะด้านพุ่นก็เป็นหมองกินน้ำอย่างเดียว แล้วก็อันนี้ก็เป็นสะพานขึ้นไปท้ายบนพระจันทร์ อันนี้เป็นรูปพระจันทร์เสียวค่ะนางน้อยบ่ได้ขึ้นไปแล้วค่ะ เดี๋ยวก็สิไปหากินก๋วยเตี๋ยวแล้วจ้าเพื่อนๆ พูดนะจ๊ะยางมาแต่ทางพุ่นนะ เขาก็งามวิวก็ดีค่ะเพื่อนๆ ขึ้นมาเถียงหน้าหน่อยนะจ๊ะ ต้องขึ้นมาเทิงเถียงหน้าหน่อย อันนี้ต้นบักหว่า อันนี้ต้นว่า ลงไปก่อนค่ะบัดที่นี่ นี่ละค่ะ ลงบันไดกันด้วยจ้ะ โอ้ย บัวลงนี่เนาะค่ะเพื่อนๆเพื่อยังสิบ่เป็นตะเบิงปานใด นี่ค่ะ พามาขี่อู ขี่โอลอนซ่า อยู่บ้านเฮาเอิ้นขี่โอลอนซ่าเนาะจ้ะ ม้วนม้วนค่ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาขี่โอลอนซ่าน้ำกัน เพื่อนๆนางน้อยบ้านสวนกับขี่โอลอนซ่าพอใจแล้วเนาะค่ะ สบายไปหลายเติบค่ะ เอาไปหากินก๋วยเตี๋ยวกันจ้าข้าเจ้ามาเอิญแล้วว่าก๋วยเตี๋ยวนางน้อยบ้านสวนได้แล้วนะคะ ไปหากินกันด้วยจ้า อ้าย บรรยากาศดีๆ มาได้จ้ามากินกับนางน้อยบ้านสวนค่ะ ได้แล้ว เอ๊ะพวง พวงน้ำพวงพวงเครื่องปรุง พวงที่ของกิน มีคนปรุงไหม ขอบคุณ ที่ว่าข้าวเหนียวปิ้งอะเหรอ
อืม
อ่ะ ไปด้านนู้นไม่มีทางที่ฉัน